สวัสดีค่ะ คุณไพศาลและคุณสิทธิพันธ์ค่ะ
ครับ
ครับ
สรุปว่าทองคำก็แม่ยังทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ไม่ขึ้นนะครับ พอจะแตะแตะก็มีแรงเทขายออกมานี่ก็ย่อลงมาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ ก็หลักๆ ถ้าสมมติว่าทองคำเมื่อวันศุกร์เนี่ยสามารถขึ้นไปยืนอยู่เหนือพันเจ็ดร้อยแปดสิบกว่า แล้วไม่ย่อลงมาก็มีโอกาสที่จะไปต่อ
อืม
แต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยไปทำไฮอยู่ที่ พันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
หลักหน้าน่าจะมาจากเอ่อเมื่อวันศุกร์เนี่ยทางเอ่อ Spider Gold มีการช้อนซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย Spider Gold ซื้อไปทั้งหมดตั้ง สิบหก ตัน ซึ่งถือว่าเป็นวอลลุ่มค่อนข้างเยอะ
ครับ
เนื่องจากว่าพอไปทำไฮแล้วไม่สามารถเทสผ่าน ก็มีการทำกำไรระยะสั้นกันออกมา ย่อมาอยู่ที่แถว พันหกร้อย พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เป็นแนวรับแรกแล้วก็ breakout ลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับสัปดาห์นี้เราก็ประเมินไว้ว่าทองคำน่าจะเป็นช่วง sideway คือน่าจะน่าจะมีการย่อแล้วก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือ
อืม
พันเจ็ดร้อยแปดสิบ ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ถ้าจะขึ้นไปทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แล้วก็ไปต่อนี่จะต้องมีข่าวหรือจะต้องมีอะไรมาสนับสนุนอีกไหมครับ
ก็ต้องรอข่าวค่อนข้างค่อนข้างเอ่อใหญ่นิดนึง แต่สัปดาห์นี้เราก็มีข่าวใหญ่ๆทั้งซีกอเมริกาอยู่ สองสาม ข่าว แล้วก็ซีกยุโรปมีอยู่ข่าวหนึ่งอย่างเมื่อกี้นี้คุณกัญจนาพูดไปถึงก็จะมีวันที่วันอังคารที่จะมีการแถลงข่าวของประธาน อี ซี บี นะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มรายละเอียดเกี่ยวกับทางซีกยุโรป แต่ข่าวนี้เชื่อว่าไม่ค่อยกระทบกับทางซีกเอ่อเอ่อกับทองคำเท่าไหร่นะคะเอ่อที่สำคัญที่นักนักลงทุนควรจะจับตามองคือวันอังคาร คือการแถลงข่าวของเอ่อกระทรวงการคลังเอ่อว่าจะมีนโยบายทางด้านการคลังอะไรออกมาบ้าง อันนี้จะมีการประชุมเอ่อประมาณเที่ยงคืนนะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองวันพฤหัสนะคะ เป็นการประกาศ จี ดี พี ไตรมาสสอง Final เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยค่อนข้างมีส่วนสำคัญว่าถ้าประกาศออกมาเนี่ยสูงกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็จะกด เอ่อ สูงกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ก็มีโอกาสที่จะกดดันให้ทองคำย่อลงมาอีก ถ้าต่ำกว่าก็สามารถจะผลักดันให้ทองคำปรับตัวขึ้นไป
อืม ครับ
ส่วน เอ่อ วันพฤหัสในวันเดียวกันประมาณสักทุ่มครึ่งจะมีการประกาศการจ้างงาน เอ่อ ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ก็มีอยู่แค่สี่ตัวนี้เป็นตัวหลักๆ ซึ่งถ้าออกมาแล้วพลิกโผก็มีโอกาสที่จะทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ค่ะ
ครับ
อ๋อ
แนวรับแนวต้านสัปดาห์นี้เราประเมินไว้ที่รับแรกนะคะ
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เอ่อ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ต่อ ต่อ ทรอยออนซ์ หรือ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำ รับที่สองเนี่ยน่าจะเป็น error ถ้ามีโอกาสที่จะเห็นอะไรที่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยนักลงทุนทยอยสะสมได้ เพราะดิฉันเชื่อว่า เอ่อ ภายในสัปดาห์นี้น่าจะมีการกลับขา หนึ่งพันเจ็จ็ดร้อยสามสิบ
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ส่วนแนวต้านเนี่ยเราประเมินไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นต้านแรกและต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ อันนี้คือรับต้านประจำสัปดาห์ ส่วนวันนี้เนี่ยเรามองสั้นนิดนึงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นรับที่หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เป็นรับที่สอง ส่วนแนวต้านของวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ
ครับก็ดูจากสี่ข่าวที่เข้ามาจะกระทบเนี่ยมันก็ทำให้ราคาทองสัปดาห์นี้มีโอกาสจะผันผวน บ้างใช่ไหมฮะคุณคุณพวรรณครับ
ค่ะเชื่อว่าวันที่แถลงข่าวของกระทรวงการคลังกับวันที่ประกาศ
อืม
จี ดี จี ดี พี Final สองวันนี้ค่ะ น่าจะมีการแกว่งตัวของทองคำค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
ครับ
แหมจริงๆเรื่องยุโรปนี่ค่อยๆติดตามกันก็ได้นะฮะไม่ต้องใจร้อนนะฮะ เพราะว่าคุณชายปรีดียาธรเทวกุลนี่คาดว่าวิกฤตยุโรปจะยืดเยื้อเกินกว่าสิบปีฮะ คงจะอยู่กับเราอีกนานนะ
ดูเดี๋ยวราคาทองคำแท่งวันนี้นะครับที่ประกาศซื้อขายของสมาคมค้าทองคำแห่งประเทศไทยในวันนี้นะครับ ทองคำแท่งรับซื้อที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับขายออกที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ราคาลดลงมา